เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน วันนี้มาเริ่มกันที่เรื่องราวของรูเบน อโมริมกุนซือใหม่ป้ายแดงของทีมกันก่อนนะครับโดยจะเป็นอัปเดตของฟลาบิซโอ โรมาโนที่ได้ออกมาคาดการณ์สถานการณ์ของทัพปีศาจแดงในเกมแรกที่กุนซือชาวโปรตุเกสจะใช้ลงสนามเจอกับทีมน้องใหม่อิปสวิชทาวน์หลังช่วงพักเบรกทีมชาติซึ่งโรมาโน่นะครับก็ระบุผ่านไลฟ์ของเขาในพอดแคสต์ Here We Go ว่ารูเบน อโมริมน่าจะใช้แผนการเล่นเก่งของเขาเลยครับก็คือระบบ สาม สี่ สาม กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่านี่เป็นแผนที่เขาคุ้นเคยกับมันเป็นที่สุดและถึงแม้ว่านักเตะของแมนยูไนเต็ดหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นชินกับระบบนี้แต่เขาก็เชื่อว่านักเตะที่เขาส่งลงสนามไปนั้นจะพร้อมและก็ทำได้ดีกับแผนการเล่นนี้โดยเฉพาะในตำแหน่งสำคัญสามเซนเตอร์ที่มีให้เลือกใช้งานกันหลายคนครับนอกจากนี้ครับฟลาบิซโอ โรมาโนก็ยังเผยเพิ่มเติมอีกว่ารูเบน อโมริมไม่ได้มีการพูดคุยโดยตรงกับรุดฟานิสเตรอยในการตัดสินใจว่าจะเลือกให้อดีตกองหน้ารายนี้อยู่ในทีมสตาฟของเขาหรือไม่โดยที่น่าจะมีการตัดสินใจอยู่ก่อนแล้วครับและตัวของรุดเองก็ออกจากศูนย์ฝึกซ้อมคาริงตันไปตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันของเมื่อวานนี้ส่วนรูเบน อโมริมนะเข้ามายังศูนย์ฝึกซ้อมคาริงตันในช่วงบ่ายแล้วดังนั้นก็น่าจะเป็นใครสักคนในบอร์ดบริหารของทีมครับที่เป็นคนแจ้งเรื่องนี้กับรุดโดยตรงนั่นเอง มาต่อกันที่ข่าวลือเรื่องการเสริมทัพของทีมรอบวันกันหน่อยนะครับเริ่มกันที่รายงานของแพทริกแบเก้นักข่าวของสกายเยอรมันที่ได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจจะคว้าตัวมาตินบาตูรีนาจอมทัพหมายเลขสิบวัยยี่สิบเอ็ดปีของดีนาโมซาเกร็บทีมในโครเอเชียมาร่วมทีมครับโดยเจ้าตัวเนี่ยเคยปฏิเสธข้อเสนอของทีมยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดมาแล้วหลังเกรงว่าจะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นเพราะตัวนักเตะต้องการย้ายไปร่วมทีมที่พร้อมจะมอบโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่หลายสโมสรในเยอรมันกำลังติดตามนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดครับส่วนค่าตัวประเมินของมาตินบาตูรีนาณเวลานี้นะครับจากทางเว็บไซต์ Transfer Market ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรด้วยกันครับ ไปกันที่ข่าวการเสริมคมเกมรุกกันหน่อยนะครับกับดีลของวิกตอร์โยเคเรสกองหน้าตีนระเบิดของ Sporting Lisbon หลังที่ผ่านมาต้องบอกว่าตกเป็นข่าวลืออย่างหนักร่วมกับทีมปีศาจแดงของเราจากการเข้ามาของรูเบนอาโมริมทั้งนี้ครับล่าสุดทางเฟเดริโกวารันดัสประธานสโมสร Sporting Lisbon พร้อมเปิดทางให้วิกตอร์โยเคเรสกองหน้าตัวเก่งย้ายทีมได้หากว่ามีสโมสรไหนยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวนหนึ่งร้อยล้านยูโรที่แปะป้ายเอาไว้ซึ่งกับเรื่องนี้ครับตัวของวารันดัสก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่สามารถให้คำมั่นสัญญาอะไรได้ทั้งนั้นแต่หากว่ามีสโมสรใดก็ตามพร้อมจะจ่ายเงินตามค่าฉีกสัญญารวมถึงตัวนักเตะเองก็ต้องการจะย้ายทีมด้วยเขาก็สามารถย้ายได้เลยแต่ผมก็ไม่คิดว่าเราจะปล่อยเขาออกจากทีมในช่วงตลาดรอบมกราคมนี้สำหรับความสนใจในตัวของวิกตอร์โยเคเรสณเวลานี้นะครับก็มีทั้งบาร์เซโลนาที่แรงขึ้นมาแมนยูไนเต็ดเราเองรวมถึงอีกบางสโมสรในอิตาลีที่ก็พร้อมจะแจมกับดีลนี้เช่นกันครับ มากันที่บทสัมภาษณ์ของราสมุสฮอยลุนดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กนะครับที่ได้กล่าวถึงรูเบนอาโมริมกุนซือคนใหม่ของทีมโดยทางฮอยลุนยอมรับว่าเขาตื่นเต้นมากที่จะได้ร่วมงานกับเฮดโค้ชชาวโปรตุเกสหลังจากได้เห็นวิธีการที่เขาใช้จนพาสปอร์ติ้งลิสบอนบินสูงอยู่ณเวลานี้รวมถึงเขาเองก็ได้มีการพูดคุยกับมอร์เทนฮูมันเพื่อนร่วมทีมชาติเดนมาร์กแล้วก็กัปตันทีมสปอร์ติ้งลิสบอนที่ก็ยืนยันว่ารูเบนอาโมริมนั้นเป็นกุนซือที่ยอดเยี่ยมมากแค่ไหนด้วยครับซึ่งกับเรื่องนี้ราสมุสฮอยลุนได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมตั้งตารอสิ่งนี้จริงๆ เขามีไอเดียที่ดีมากมาย และผมเองก็เคยเห็นการเล่นของ Sporting Lisbon มาแล้วบ้าง ผมยังได้คุยกับมอร์เทนฮูมันเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกันนะ และเขาก็พอใจกับโค้ชคนนี้มากด้วย ดังนั้นแน่นอนว่าผมอยากจะให้เขาเริ่มงานกับเราแล้ว จากสิ่งที่ผมเห็นมาจนถึงตอนนี้เขาเล่นด้วยนักเตะแนวรับ สาม คน และมันอาจจะแตกต่างจากสิ่งที่ผมเคยเล่นที่ผ่านมาเล็กน้อย ดังนั้นมันคงจะน่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นว่าเขามีไอเดียของเขาแบบไหนบ้าง ผมเองก็ตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานกับโค้ชหนุ่มที่มีความทะเยอทะยานแบบเขาเช่นกัน ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะเขาเข้าใจฟุตบอลสมัยใหม่นั้นเป็นแบบไหน ผมไม่รู้สึกเลยว่าอายุของเขาจะเป็นปัญหาในการรับงานที่สโมสรแห่งนี้ด้วย ตรงกันข้ามมันอาจจะนำมาซึ่งบางอย่างที่สุดแสนพิเศษด้วยซ้ำไป มาต่อกันที่ความเห็นของนามีเท็ดดี้เชอริงแฮมนะครับกับความเห็นของเขาที่รุดฟานิสเตรอยต้องออกจากทีมไปหลังรูเบนอาโมริมและก็สโมสรตัดสินใจร่วมกันว่าจะไม่ใช้บริการอดีตยอดกองหน้ารายนี้เป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟซึ่งกับเรื่องนี้ครับทางเชอริงแฮมก็มองว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้วและเขาเองก็เข้าใจดีถึงเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้ของทั้งสโมสรและก็ตัวของอาโมริมและเขาเองก็เห็นด้วยอย่างมากเพราะว่าการที่ทำงานกับกลุ่มคนที่คุ้นเคยกันดีพูดคุยถูกคอเป็นสิ่งที่ดีกว่าและมันก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริงของสโมสรด้วยครับด้วยกับเรื่องนี้เท็ดดี้เชริงแฮมก็ได้แสดงความเห็นว่า คงไม่ใช่เรื่องผิดพลาดอะไรสำหรับรูเบนอาโมริมในการแยกทางกับรุดฟานิสเตรอยผู้จัดการทีมส่วนใหญ่เข้ามาก็มักจะมีทีมงานของตัวเองติดห้อยท้ายมาด้วยอยู่แล้วและด้วยโปรไฟล์ที่ดีเขาก็สามารถเรียกร้องอะไรด้วยตัวเองได้หากว่าเขาไม่รู้จักรุดและก็ไม่รู้บุคลิกของอีกฝ่ายเขาก็จะไม่มีคนคอยหนุนหลังผมคิดว่าเมื่อผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาก็ถึงเวลาเริ่มต้นใหม่ด้วยและคุณก็คงไม่อยากจะสับสนว่าสโมสรก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรบ้างส่วนผลงานอันยอดเยี่ยมของเขาที่โปรตุเกสผมคิดว่ารูเบนอาโมริมออกมาพูดในสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะที่เขาไม่ออกตัวแรงมากนักในการมาคุมแมนยูไนเต็ดแต่จนกว่าเขาจะอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนั่นแหละเราก็ไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไรจากเขาได้บ้าง มากันที่บทสัมภาษณ์ของคาเซมิโร่ห้องเครื่องตัวเก๋าทีมชาติบราซิลนะครับโดยเจ้าตัวได้พูดถึงผลงานของตัวเขาเองกับแมนยูไนเต็ดตลอดซีซั่นนี้ที่เขาคิดว่าน่าจะมีแค่เกมเดียวที่แพ้ต่อลิเวอร์พูลในบ้าน สามต่อศูนย์ เป็นเกมที่เขาเล่นแย่ที่สุดแล้วแต่ที่เหลือนอกเหนือจากนั้นเขาก็มั่นใจว่าทุกอย่างอยู่ในฟอร์มที่ดีครับและเขายังเชื่อว่ายังมีอะไรให้เรียนรู้อีกมากกับการค้าแข้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและก็ยืนยันว่าเขาพร้อมจะอยู่ช่วยทีมต่อไปอย่างแน่นอนด้วยซึ่งกับเรื่องนี้ครับคาเซมิโร่ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมคิดว่ามีแค่เกมกับลิเวอร์พูลแค่เกมเดียวหรือเปล่าที่ผมเล่นแย่ในเกมนั้นหรือว่าตลอดทั้งซีซั่นนี้ผมก็คิดว่าทั้งทีมก็เล่นกันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่ามันคือซีซั่นที่ดีนะผมอยากเติบโตต่อไปเรื่อยๆผมอยากจะช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมช่วยเหลือโค้ชและก็ช่วยให้แมนยูไนเต็ดเติบโตต่อไปทุกคนทราบดีว่างานของผมเป็นอะไรในฐานะนักเตะคนหนึ่ง จากนั้นครับคาเซมิโร่ได้พูดถึงคู่หูแดนกลางคนใหม่อย่างมานูเอล อูการ์เต้ที่ทั้งสองได้ลงเล่นพร้อมกันตลอดสี่เกมที่ผ่านมาในการคุมทีมแบบขัดตาทัพของรุดฟานิสเตรอยซึ่งผลงานในการจับคู่ของแดนกลางคู่นี้จากอเมริกาใต้ก็ต้องบอกว่าสอบผ่านทั้งคู่แดนกลางของทีมดูแน่นขึ้นเหมือนทั้งสองเอาข้อดีและก็ข้อเสียมาปรับจูนกันและก็เล่นร่วมกันอย่างเข้าขาและก็ได้รับคำชมจากแฟนผีอยู่พอสมควรครับซึ่งตัวของคาเซมิโร่เองก็มองว่าการจับคู่กับมานูเอล อูการ์เต้นั้นทุกอย่างออกมาดีมากเล่นเข้าขากันและก็ได้ชื่นชมแดนกลางวัยยี่สิบสามปีว่าเป็นนักเตะที่ดีมากๆคนหนึ่งด้วยซึ่งกับเรื่องนี้ครับคาเซมิโร่ได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับเขาเมื่อคนหนึ่งก้าวไปข้างหน้าอีกคนหนึ่งก็จะคอยซ้อนและในทางกลับกันนั่นคือสิ่งที่ต้องเป็นเราจะคอยเสริมซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเขาเป็นคนที่ดีมากคนหนึ่งเลยนะเขาเริ่มแสดงเห็นทีละเล็กทีละน้อยว่าทำไมเขาถึงเป็นนักเตะระดับทีมชาติอุรุกวัยซึ่งเป็นทีมที่มีนักเตะเก่งๆหลายคนนอกจากนี้เขาก็ยังได้รับความเคารพอย่างเต็มที่ในทีมของเราด้วยไม่ใช่แค่ผมเท่านั้นแต่ว่าจากนักเตะทุกคนเลยล่ะและมันก็ดีสำหรับเราเช่นกันที่มีนักเตะฝีเท้าดีขนาดนี้อยู่ในทีม และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ